เมื่อพระมเหสีจำต้องให้กำเนิดรัชทายาทแต่ฝ่าบาทนั้นไม่อาจมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนใดได้ ภารกิจสำคัญในครั้งนี้จึงต้องมอบให้กับองครักษ์คนสนิทเป็นคนทำจากที่ทำไปโดยหน้าที่กลายเป็นแรงปรารถนาที่มิอาจขวางกั้น จนเขาต้องแอบลักลอบมีความสัมพันธ์กับพระมเหสี แล้วท้ายที่สุดจะลงเอยอย่างไร สวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเกาหลีเรื่อง A Frozen Flower อำนาจราคะ ใครจะหยุดได้ ภายใต้การครอบงำของราชอาณาจักรหยวน พระราชาแห่งอาณาจักรโคยอได้ฝึกเด็กชาย 36 คน ให้กลายเป็นองครักษ์หลวงที่มีชื่อว่ากอนยองวี ฝ่าบาทได้ถามว่าผู้ใดเหมาะจะเป็นข้าในพระราชามากที่สุด ฮงริมตอบว่าคนที่พร้อมจะตายเพื่อพระราชา ฝ่าบาทได้เห็นฮงริมฝึกดาบ พระองค์จึงได้มาเป็นคู่ซ้อมให้กับฮงริม ทั้งคู่สนิทสนมกันเป็นพิเศษ ขันทีได้เข้ามาแจ้งว่าองค์หญิงแห่งอาณาจักรหยวน พระมเหสีของพระองค์ได้มาถึงแล้ว แต่ฝ่าบาทก็ได้รับสั่งให้ขันทีออกไปก่อน เพราะพระองค์ยังเล่นดนตรีไม่เสร็จ หลายปีผ่านไป ฮันเบะหนึ่งในองครักษ์กอนยองวี ได้แอบลักลอบพานางไหนหนีออกจากวัง แต่ก็ถูกหัวหน้าองครักษ์ฮงริมจับตัวเอาไว้ได้ ตัดฉากมาที่ห้องนอนของฝ่าบาท ฮงริมได้ป้อนอาหารให้กับฝ่าบาทที่กำลังเป็นไข้อยู่ และฮงริมก็ได้ขอร้องให้ฝ่าบาทไว้ชีวิตของฮันเบะ ทำให้เขารอดพ้นจากการถูกประหาร วันต่อมาอาการไข้ของฝ่าบาทก็ดีขึ้น พอได้ชาสายน้ำผึ้งที่ฮงริมนำมาให้ แล้วพระมเหสีก็ได้เข้ามา บอกว่าเร็วๆนี้อาณาจักรหยวนจะส่งราชทูตมา เพื่อทวงถามเรื่องรัชทายาท ขณะที่ฝ่าบาทได้ออกมาเที่ยวนอกวัง ก็ได้มีคนร้ายจำนวนมากเข้าลอบปลงพระชน กลุ่มองครักษ์หลวงกอนยองวีจึงได้เข้าต่อสู้ แล้วขณะที่ฝ่าบาทกำลังจะพลาดท่า ฮงริมก็กระโดดเข้ารับอาวุธแทน แต่ท้ายที่สุดฝ่าบาทก็ยังถูกแทงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส หลายวันต่อมาราชทูตแห่งหยวนก็ได้มาถึง มีราชโองการแต่งตั้งให้ใต้เท้าขยองวอนขึ้นเป็นอุปราชเพื่อสืบราชบัลลังก์ต่อไป เนื่องจากฝ่าบาทไม่มีรัชทายาท ซึ่งเหล่าขุนนางต่างก็สนับสนุนให้แต่งตั้งใต้เท้าขยองวอนขึ้นเป็นกษัตริย์ พระมเหสีได้ถามเหล่าขุนนางว่าพวกเจ้าเป็นขุนนางของใต้เท้าขยองวอนหรือฝ่าบาทกันแน่ ที่ห้องนอนของฝ่าบาท ฮงริมกับฝ่าบาทได้ featuring กัน นี่คือเหตุผลที่ฝ่าบาทไม่อาจมีรัชทายาทได้ เพราะว่าพระองค์มีใจเป็นหญิง จึงไม่อาจร่วมหลับนอนกับพระมเหสีได้ เนื่องด้วยสถานการณ์บ้านเมืองที่ถูกบีบบังคับ ฝ่าบาทจึงสั่งให้ฮงริมมีความสัมพันธ์กับพระมเหสีแทนตน ในครั้งแรกที่ featuring กัน ทั้งสองต่างฝืนใจที่จะมีความสัมพันธ์ต่อกัน แต่ในการ featuring กันรอบที่สองฮงริมมีท่าทีที่เปลี่ยนไป เขาไม่รู้สึกฝืนใจที่จะต้องทำมันอีกแล้ว ฝ่าบาทที่มาแอบดูก็ต้องเจ็บปวดหัวใจเป็นอย่างมาก ที่เห็นชายคนรักมีความสัมพันธ์กับคนอื่น ฮงริมได้ออกเดินทางไปยอกันโท เพื่อสืบสวนเหตุลอบปลงพระชน ระหว่างนั้นฮงริมได้ซื้อถุงบุหงาให้กับพระมเหสี คืนวันนั้นฝ่าบาทได้แอบออกจากวัง เนื่องจากเป็นห่วงกลัวว่าฮงริมจะได้รับอันตราย วันหนึ่งพระมเหสีล้มป่วย มีอาการไข้ขึ้น ฝ่าบาทจึงได้ทรงมาเยี่ยม และบอกให้เอาชาสายน้ำผึ้งมาให้พระมเหสี หมอหลวงก็ทูลว่าเมื่อช่วงบ่าย หัวหน้าองครักษ์ฮงริมได้นำชาสายน้ำผึ้งมาถวายแล้ว คืนนั้นฝ่าบาทบอกกับฮงริมว่า ชาสายน้ำผึ้งช่วยลดอาการไข้ของเขาได้ดีมาก เขาน่าที่จะนำชาไปถวายให้กับพระมเหสีนะ แต่ฮงริมกลับบอกว่าหมอหลวงสามารถรักษาได้ดีอยู่แล้ว วันรุ่งขึ้นฮงริมก็มาพบพระมเหสีเพื่อสอบถามอาการไข้ และได้มอบถุงบุหงาให้กับนาง ในคืนพิธีบวงสรวงเทพพยดา เพื่อให้พระมเหสีตั้งครรภ์ ระหว่างที่มีงานเลี้ยงฉลอง พระมเหสีกับฮงริมได้แอบลอบพบกันที่ห้องหนังสือ ทั้งคู่ได้แอบ featuring กัน ในวันถัดมาฝ่าบาทได้เตรียมม้าเป็นของขวัญพิเศษให้กับฮงริม ซึ่งม้าตัวนี้ดีกว่าม้าของฝ่าบาทซะอีก แต่วันนั้นฮงริมกลับแอบลอบไปในห้องนอนของพระมเหสีแทน ทั้งคู่ไม่ทันได้พูดจากัน ฮงริมก็พุ่งเข้าใส่พระมเหสี ทั้งคู่ได้ featuring กัน ในเวลาเดียวกันนั่นเอง ฝ่าบาทก็ยืนรอฮงริมจนมืดค่ำแต่เขาก็ไม่มา เหล่าขุนนางและองค์ชายเทอัน พี่ชายของพระมเหสีร่วมกันประชุมลับ เพื่อลงลายมือชื่อสนับสนุนให้ใต้เท้าขยองวอนขึ้นเป็นอุปราชสืบราชสมบัติ กลางดึกวันนั้นพวกกบฏได้แอบลักลอบส่งสารลับไปยังอาณาจักรหยวน แต่ได้ถูกกลุ่มองครักษ์กอนยองวีจับกุมตัวไว้ได้ และได้มอบรายชื่อทั้งหมดให้กับฝ่าบาท ฝ่าบาทบอกว่าไม่มีใครสักคนที่ข้าจะเชื่อใจได้ ซึ่งหมายรวมถึงฮงริมด้วย วันต่อมาฝ่าบาทได้วางแผนจัดงานเลี้ยงฉลองบังหน้าที่กองทัพได้รับชัยชนะกลับมา แล้วเหล่าองครักษ์ก็เข้ามา ฝ่าบาทตรัสว่าวันนี้ข้าจะกำจัดคนขายชาติให้สิ้นฆ่าพวกมันให้หมดทุกคน และกลุ่มองครักษ์ก็ฆ่าขุนนางทั้งหมด ฮงริมได้ไปที่บ้านพักขององค์ชายเทอัน ที่ร่วมลงนามก่อการกบฏ แต่เขาไม่อาจฆ่าองค์ชายเทอันได้ เนื่องจากเห็นแก่พระมเหสี กลางดึกวันนั้นรองราชองครักษ์ได้นำหัวขององค์ชายเทอันกลับมา พร้อมรายงานกับฝ่าบาทว่าฮงริมแอบปล่อยตัวองค์ชายเทอันไป ฝ่าบาทได้บอกกับพระมเหสีและฮงริมว่าจะจัดพิธีถวายตัวอีกครั้ง โดยจะให้ซึงกิมีอะไรกับพระมเหสีแทน ฮงริมถามว่าทำไมฝ่าบาทถึงรับสั่งเช่นนี้ ฝ่าบาทบอกกับฮงริมว่าเจ้าไม่รู้จริงๆหรอว่าทำไม ฮงริมได้มาคุกเข่าสำนึกผิด และบอกว่าเพราะราคะโง่เขลาทำให้เขาตาบอด โปรดฆ่าหม่อมฉันเสียเถิด ฮงริมคุกเข่าอยู่ที่นั่น1วันเต็มๆ ฝ่าบาทได้ถามฮงริมถึงเรื่องพระมเหสีว่าทั้งหมดมันเป็นแค่ความใคร่ใช่ไหม ฮงริมบอกว่าใช่ ฝ่าบาทจึงได้คิดจะส่งฮงริมไปราชการชายแดนสักพัก และบอกให้ฮงริมนอนพักซะ เพราะเขาไม่ได้นอนมาทั้งคืน หลายวันต่อมาฝ่าบาทได้วาดภาพความฝันที่พระองค์กับฮงริมขี่ม้าท่องเที่ยวไปด้วยกัน หัวค่ำวันนั้นก่อนที่ฮงริมจะไปราชการชายแดน โบด็อกสาวใช้ของพระมเหสีได้บอกกับฮงริมว่าพระมเหสีกำลังตั้งครรภ์ ฮงริมที่กำลังนอนอยู่ข้างกายฝ่าบาทก็ได้แอบออกจากห้องไป พบกับพระมเหสีอีกครั้งที่ห้องหนังสือ ทั้งคู่ได้ featuring กัน ฝ่าบาทที่แกล้งทำเป็นนอนหลับจึงได้ออกตามหาตัวฮงริมและพระมเหสี จนได้พบเข้ากับภาพสุดบาดใจ ที่เห็นทั้งสองคนกำลัง featuring กัน ฮงริมกับพระมเหสีตกใจอย่างมาก ฝ่าบาทถามฮงริมว่าข้าควรจะทำยังไงกับเจ้าดี พระมเหสีก็ได้ขอให้ลงโทษนางแทน เพราะนางล่อลวงให้ฮงริมมาที่นี่ ฮงริมได้ขอให้ฝ่าบาทประหารชีวิตเขาซะ มันเป็นความผิดของเขาที่ไม่อาจหักห้ามความรักที่มีต่อพระมเหสี ฝ่าบาทพอได้ยินเช่นนั้นก็โกรธมาก และถามว่าเจ้ารักพระมเหสีอย่างนั้นเหรอ เจ้ามันหลงไหลในราคะจนบ้าไปแล้ว จึงได้สั่งให้รองราชองครักษ์ตัดองคชาตของฮงริมทิ้งซะ แล้วฝ่าบาทก็รับสั่งว่าตัดมันเดี๋ยวนี้ เวลาต่อมาหมอหลวงได้รายงานว่าพระมเหสีทรงตั้งครรภ์แล้ว ฝ่าบาทจึงรับสั่งต่อรองราชองครักษ์ให้กำจัดทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ คืนวันนั้นทุกคนที่เกี่ยวข้องจึงถูกสังหารหมด ทางด้านฮันเบะและองครักษ์คนสนิทได้แอบมาช่วยฮงริมหนีออกไปได้ เมื่อถึงที่หลบซ่อนฮงริมได้ถามถึงพระมเหสี ฮันเบะจึงขอโทษที่หลอกฮงริมว่าพระมเหสีอยู่ที่นี่แล้ว เมื่อฮงริมอาการดีขึ้นก็คิดจะเข้าวังไปช่วยพระมเหสีตามลำพัง แต่เมื่อฮงริมตั้งสติได้ เขาจึงเปลี่ยนใจกลับมาอย่างที่หลบซ่อน แต่ก็พบว่าคนอื่นได้ถูกจับกุมตัวไปแล้ว พอฮงริมไปถึงหน้าประตูเมืองก็พบว่าทุกคนได้ถูกตัดหัว รวมถึงหัวของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีถุงบุหงาห้อยอยู่ จึงเกิดความแค้นเป็นอย่างมาก ฮงริมได้ปลอมตัวเป็นทหารเพื่อลอบเข้าวังหลวง ในงานเลี้ยงฉลองของกองทัพที่ได้รับชัยชนะกลับมา เขาได้ตรงไปอย่างที่พักของฝ่าบาท และก็ได้พบกับกลุ่มองครักษ์กอนยองวี และเขาก็ฆ่าทุกคนที่ขวางทาง จนถึงห้องของฝ่าบาท ฝ่าบาทได้ถามฮงริมว่าเจ้าหายไปไหนมาตั้งนาน มัวยืนอยู่ทำไม มานั่งข้างๆข้าสิ ฮงริมบอกว่าเขามาเพื่อเอาชีวิตของพระองค์ และถามว่าทำไมฝ่าบาทถึงทำเช่นนั้นกับพระมเหสี ฮงริมได้ต่อสู้กับฝ่าบาทอย่างเอาเป็นเอาตาย และฟันไปถูกรูปที่ฝ่าบาทได้วาดเอาไว้ ฝ่าบาทเห็นเช่นนั้นก็โกรธเป็นอย่างมาก กลุ่มองครักษ์ได้วิ่งเข้ามา แต่ฝ่าบาทห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้ามายุ่ง โดยบอกว่ามันผู้ใดที่เข้ามาขวาง มันผู้นั้นต้องตายก่อน ขณะที่ต่อสู้กัน ฝ่าบาทบอกกับฮงริมว่า เขาจะให้โอกาสฮงริมเป็นครั้งสุดท้าย ทิ้งดาบและยอมจำนนซะ แต่ฮงริมบอกว่ามันสายเกินไปแล้ว ฝ่าบาทจึงได้เอาดาบแทงเข้าไปที่ฮงริม และถามฮงริมว่าเคยมีสักครั้งไหม ที่ฮงริมรู้สึกรักพระองค์ ฮงริมตอบว่าไม่เลย ไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียว และฮงริมก็ได้เอาดาบแทงไปที่ฝ่าบาท รองราชองครักษ์จึงได้เข้ามาสังหารฮงริม แล้วพระมเหสีก็ได้เข้ามา ฮงริมจึงรู้ความจริงว่าพระมเหสียังมีชีวิตอยู่ แล้วหนังก็จบลง สำหรับหนังเรื่องนี้ถือเป็นหนังที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดเรื่องหนึ่ง เพราะทั้งพระเอกและนางเอกเล่นกันแบบทุ่มสุดตัวจริงๆ ก่อนจากกันผมอยากจะถามคุณผู้ชมครับว่า ในหนังเรื่องนี้ใครน่าสงสารมากที่สุด ฝ่าบาทที่รักฮงริมมาก กับฉากที่พระองค์รอจะมอบม้าที่ดีกว่าม้าของตัวเอง ให้เป็นของขวัญแก่ฮงริม จนมืดแต่เขาก็ไม่มา หรือฮงริมที่พบว่าตัวเองนั้นรักพระมเหสี และยังต้องถูกตัดองคชาตทิ้งไป หรือพระมเหสีที่สามีไม่เคยมีความสัมพันธ์ด้วย แถมรับรู้มาโดยตลอดว่าสามีมีความสัมพันธ์กับชายอื่น และยังให้เธอมีความสัมพันธ์กับฮงริมเพื่อมีรัชทายาทอีก หนังเรื่องนี้มีหลายต่อหลายฉากที่ดึงอารมณ์ของคนดูได้เป็นอย่างมาก แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ สุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ
그 자리에 나도 자러 가리라.